เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
ต่อไปจะเป็นแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ 117 ข้อที่ 2 นะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้ว ในคลิปนี้นะครับผมพี่จะมาทำการเฉลยแบบฝึกหัดท้ายบทหน้าที่ 117 ข้อที่ 2 ที่เขาได้บอกว่าให้นักเรียนเนี่ยเขียนลูกศรลงบนแผนภาพเพื่อแสดงทิศทางการไหลของเลือดภายในหลอดเลือดอาร์เทอรี่และหลอดเลือดเวน โดยใช้ปากกาสีแดงหรือขีดเส้นทึบ และสีน้ำเงินหรือขีดเส้นปะ แทนเลือดในหลอดเลือดอาร์เทอรี่และหลอดเลือดเวนดังนี้ครับผม โดยสีแดงเนี่ยหมายถึงเลือดที่มีปริมาณแก๊สออกซิเจนสูง และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ต่ำ สีน้ำเงินหรือขีดเส้นปะก็หมายถึงเลือดที่มีปริมาณแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์สูง และแก๊สออกซิเจนต่ำครับผม โดยก่อนอื่นเลยนะครับ เขาก็ได้ให้เรามาเป็นแผนภาพที่มี ปอดอยู่ด้านบน แล้วก็มีหัวใจห้องบนขวา หัวใจห้องล่างขวา นี่ครับ เป็น หัวใจ ห้อง บน ซ้าย หัวใจห้อง บนขวา หัวใจนะครับ แล้วก็เป็นหัวใจห้อง ล่างขวา หัวใจห้อง ล่างซ้าย ไม่ต้องแปลกใจนะครับว่าทำไมขวาถึงอยู่ทางซ้ายของเรา แล้วซ้ายถึงอยู่ทางขวาของเรา เป็นเพราะว่าเวลาที่เรามองหัวใจแบบนี้ครับ เหมือนกับให้จินตนาการนะครับ ว่าเราเป็นหมอครับผม แล้วเรากำลังมองผู้ป่วยที่หันหน้าเข้าหาเราอยู่ เพราะฉะนั้นขวาของผู้ป่วยก็คือซ้ายของเรา และซ้ายของผู้ป่วยก็คือขวาของเราครับ ลองให้เพื่อนนั่งอยู่ตรงหน้าน้องก็ได้ครับ แล้วก็ถามดูว่าข้างไหนคือข้างขวาของเพื่อน แล้วข้างไหนคือข้างซ้ายของเพื่อน โดยให้เพื่อนหันหน้าเข้าหาเรานะครับ เราก็จะรู้ว่ามันจะสลับทิศกันเหมือนกับแบบนี้เลยครับผม ก็คือฝั่งนี้จะเป็นซ้าย และฝั่งนี้จะเป็นขวาครับผม โดยก่อนอื่นเลยครับ เขาก็ได้ลากให้เราแล้วครับผมว่าจากหัวใจห้องบนซ้ายมาล่างซ้ายเนี่ยเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูง แล้วหัวใจห้องบนขวามาล่างขวาก็คือเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำครับ ซึ่ง ปอดเนี่ยทำหน้าที่อะไรน้องๆรู้ไหมครับ ปอดเนี่ยก็คือทำหน้าที่ในการฟอกเลือดใช่ไหมครับ คือทำให้เลือดจากที่มีออกซิเจนต่ำเนี่ยพอผ่านปอดก็คือจะรับออกซิเจนจากปอดแล้วก็จะส่งคาร์บอนไดออกไซด์ไปให้ปอด แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยจะออกทางหายใจออกครับผม ส่วนออกซิเจนที่ได้รับมาเนี่ยคือได้รับมาจากการที่ปอดเนี่ยมีการหายใจเข้าครับผม แล้วก็ด้านล่างสุดจะเป็นร่างกายใช่ไหมครับ ก็คือเราก็ต้องเอาเลือดที่ได้รับการฟอกจากปอดเนี่ยไปเลี้ยงร่างกาย เพราะฉะนั้นถ้าเราเอาเลือดที่ได้รับการฟอกจากปอดนี่ครับก็คือเลือดที่ได้รับการฟอกจากปอดเนี่ยจะเข้าทางหัวใจห้องบนซ้ายแล้วก็จะไปเข้าหัวใจห้องล่างซ้ายต่อแล้วก็จะส่งไปเลี้ยงร่างกายครับผม แบบนี้เลยครับ จากนั้นพอเลี้ยงในร่างกายเสร็จเนี่ยเลือดที่ออกมาก็จะเป็นเลือดที่มีคาร์บอนไดออกไซด์สูงแล้ว เพราะว่าเกิดจากการที่ร่างกายเนี่ยเอาออกซิเจนไปใช้แล้วก็ส่งคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาครับผม ซึ่ง ขออภัยนะครับลูกศรนี้จะผิดนะครับผม ลูกศรจะทำการขึ้นไปที่หัวใจห้องบนขวานะครับ จากนั้นก็ หัวใจห้องล่างขวาเนี่ยก็จะเหมือนเป็นการอ้อมนิดนึงก็คือจะอ้อมขึ้นไปหาปอดครับผม ก็คือให้จำนะครับว่าหัวใจห้องบนเนี่ยหัวใจห้องบนก็คือจะเท่ากับต้องรับเลือดนะครับ ส่วนหัวใจห้องล่าง ก็คือจะทำหน้าที่ในการส่งเลือด ซึ่งหัวใจห้องบนเนี่ยภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า atrium นะครับผม atrium atrium หรือ atrium ครับหัวใจห้องล่างก็จะเรียกว่า ventricle หรือ ventricle ครับผม ventricle นะครับ ซึ่งก็จะเป็นดังนี้เลยครับก็คือ ปอดเนี่ยจะทำหน้าที่ในการฟอกเลือดก็คือฟอกเลือดที่เสียก็คือจากหัวใจห้องล่างขวาที่ส่งมา ก็คือจะส่งมาที่ปอดแล้วก็ฟอกเลือดเป็นเลือดดีส่งไปให้หัวใจห้องบนซ้ายหัวใจห้องบนซ้ายก็ส่งไปหัวใจห้องล่างซ้ายแล้วก็เอาเลือดที่ดีนี้ไปเลี้ยงร่างกายจากนั้นพอเลี้ยงร่างกายเสร็จร่างกายก็ส่งเลือดที่เสียเนี่ยเข้าไปที่หัวใจห้องบนขวาให้ส่งไปที่หัวใจห้องล่างขวาหัวใจห้องล่างขวาก็ส่งไปที่ปอดก็คือจะเป็นแบบนี้แล้วก็หมุนเวียนเป็น วัฏจักรหรือไซเคิลต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ก็คือตามนี้เลยครับ ตรงนี้ต้องขออภัยด้วยนะครับสำหรับลูกศรที่ได้เขียนผิดไป ก็คือจากร่างกายเนี่ยจะส่งไปหัวใจห้องบนขวาเพราะต้องจำเสมอนะครับว่าหัวใจห้องบนเนี่ยทำหน้าที่รับเลือดเสมอแล้วหัวใจห้องล่างก็คือทำหน้าที่ในการส่งเลือดเสมอครับผมล่างขวาก็คือจะส่งเลือดไปปอดล่างซ้ายก็คือจะส่งเลือดไปที่ร่างกายครับหัวใจบนขวาก็คือรับเลือดมาจากร่างกายหัวใจบนซ้ายก็คือรับเลือดมาจากปอดครับผม ก็คือทางฝั่งจะสังเกตนะครับว่าทางฝั่งขวาเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเลือดที่มีออกซิเจนต่ำทั้งหมดเลยแล้วทางฝั่งซ้ายเนี่ยจะเห็นว่าเป็นเลือดที่มีออกซิเจนสูงทั้งหมดเลยครับผม ก็ตามนี้เลยครับแล้วก็อย่าลืมว่าเราเนี่ยทำการมองผู้ป่วยที่หันหน้าเข้าหาเราดังนั้นซ้ายขวาก็จะสลับกันดังภาพนั่นเองครับผม ถ้ามีอะไรสงสัยก็สามารถสอบถามได้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้พี่ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืม เข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลา ในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
หนังสือดีแต่ยังอ่านไม่เข้าใจ มีคลิปความรู้อธิบายไว้ให้ด้วยนะ โห ดีจุง